วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะ ในนี้ก็จะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว สามเกลอเนาะแล้วก็ เครื่องพะโล้นะคะเนี่ย ตุ๋นเอาไว้ วันนี้เจ๊ก็จะใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ
Okay.
แบบนี้เลยนี่ ผักเจ๊นะคะ ก็จะมีกวางตุ้งถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาว เดี๋ยวก็เอาไปลวกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีต้นหอมผักชี อันนี้ก็จะเป็นไชโป๊เค็มเนาะ กุ้งแห้งฝอยที่ตัวเล็กๆๆเนาะ วันนี้ก็จะใช้เป็นลูกชิ้นปลา เพราะลูกชิ้นปลาเจ้านี้แบบอร่อยมาก อันนี้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะ ในนี้ก็จะมี ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาล นะคะ ผงนัว อืม น้ำตาลนี่จะใช้ทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายเด้อ
Okay.
แล้วก็เอาไปเคี่ยวนะคะ ก็จะได้เป็นซอสหนืดๆอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวนี่ทีนี้ไปลงมือทำกันเลย ตอนนี้เราก็จะไปลวกผักลวกเส้นนะ กระเทียมเจียว แล้วก็ใส่น้ำซอส เสร็จแล้วก็ ใส่โป๊เค็มนี่ กุ้งฝอย นี่ก็ใส่ลูกชิ้น ใส่ไก่ฉีกลงไป แล้วก็โรยต้นหอมผักชีจ้า
Okay.
เป็นคนชอบกินเผ็ดต้องเติมพริกลงไป แต่รสชาติของ ตัวน้ำซอสเนี่ย เค็มหวานกำลังดีเลยอ่ะ ถ้าใครชอบหวานหรือชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำส้มเอาเด้อ ชิมกัน นี่ อืม อร่อยนะคะผม ความสุขคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะสำหรับเจก็คือนี่การได้แบ่งปันทำอาหารอร่อยอร่อยฝากญาติพี่น้อง นี่บ้านนาวีนาแดงมีสี่คนก็ทำสี่กล่อง
Okay. Yeah.